สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนศึกษานารีวิทยา แก๊งเซอร์คิวเลอร์ วันนี้พวกเราจะพา เพื่อนๆไปรณรงค์ลดโลกร้อนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะมิน่าล่ะทุกวันนี้โลกของเราถึงร้อนขึ้น
และเราก็จะพาทุกคนไปดูวิธีการลดโลกร้อนของโรงเรียนเรากันนะคะ ไปดูกันเลย
ใช่แล้ว
เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยรีบไปส่งรายงานอาจารย์เถอะ
รายงานอะไรอ่ะ เราไม่เห็นจำได้เลย
รายงานคณิตไงที่อาจารย์คุณนัทส่งอ่ะ รีบไปเถอะเร็ว
เออใช่เดี๋ยวส่งงานครูไม่ทันไปแล้ว
เฮ้ยพวกเราลืมปิดน้ำนี่
ทำไงดีอ่ะ
ปิดสิ เห็นไหมคะ ถ้าพวกเรายังเป็นแบบนี้ น้ำบนโลกของเราก็อาจจะหมดได้
และโลกของเราก็จะยิ่งร้อนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็จึง ต้องช่วยกันประหยัดพลังงานด้วยการปิดน้ำค่ะ เพื่อโลกของเราจะได้ไม่ร้อน เพราะโลกของเราหมุน
360 องศา
360 องศา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย